สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูรหัส ผ่าน Facebook ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นวิธีล่าสุดกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงมาเริ่มกันนะครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแอปพลิเคชัน Google กันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ตามที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็คลิกกันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเข้าไปยังในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการจัดการ บัญชี Google ของเรากันได้เลยครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของ แท็บเมนูในส่วนของความปลอดภัยกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาในส่วนของด้าน ล่างๆ กันได้เลยครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาในส่วนของด้านล่างๆแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยครับ แล้วก็คลิกกันเข้าไปโลดครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า เครื่องมือการจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของFacebook ของเรากันได้เลยครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนสักครู่นะครับ หลังจากที่เราเจอในส่วนของFacebook กันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิก Facebook กันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิก Facebook แล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอกันนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสล็อกหน้าจอกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของรหัสผ่านของ Facebook ของเรากันนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ดวงตานะครับ เพื่อดูรหัสผ่านกันได้เลยครับ เพราะว่าในตอนนี้ก็ยังเป็นจุดๆๆอยู่นะครับ ก็ทำการคลิกไปที่ดวงตากันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของดวงตากันเสร็จเรียบร้อยครับในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาเป็นตัว หนังสือตัวอักษรปกตินะครับ เพื่อให้เรานำรหัสผ่านนี้เอาไปใช้กันได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการดูรหัสผ่านในส่วนของรหัสผ่านของ Facebook ซึ่งวิธีที่แนะนำมาในคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีล่าสุดของเรากันนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี ทุกท่านนะครับ